ไง หลวงพี่ไม่เสียนไปทางไหน
ฮะ
หลวงพี่ไม่เสียน อาจารย์น้อยไหม
คุณไปทางตรงยางไปว่า
ฮะ
ยางไปตรง หมอเขาถมดิน
ของเพิ่นถมดินให้กำแพงบ่
แม่นเฮ็ดแล้วแล้วกำแพงยังสูง
โอ้ เพิ่นให้กำแพงเด้
เฮ็ดแล้วล่ะ
ฮะ
เฮ็ดแล้วแล้วกำแพง
แล้วเราบ่อืม โอ้นั่นดิมาถมให้กำแพงต่ออีกตัวนี่ พูดน่ะถือเรียกหลายนี่เนาะ เห็นบ่
หมื่นกว่าบาท
แผลพ่อใหญ่น่ะ บาด พ่อใหญ่เนี่ยถึงหมื่นกว่าบาท ถือแล้วมันไอ้หลวงพี่เนี่ยบ่
แม่น
ไอ้เราบอกอย่างหนึ่งหกกับเจ็ดเก้าอ่ะ
จักติดนะบ่ฮู้
เนี่ย พ่อใหญ่ได้เห็นพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ซื้อเองบ่ถือเองบ่
บ่ซื้อ
โอ้ยคือดีแท้
บ่มัก
ฮะ
บ่ฮู้โตมันดอก
โอ้ย นั่นเด้ยังได้เอิกนี่เด้สองหกเห็นไหม
ว่า
ออกบ่
เสียเขาดอกเสียเขาให้
เตี้ย
แม่น
โอ้ย นอนอยู่วัดเนี่ยว่าฝันดีบ่
บ่บ่ได้นอนวัดนอนบ้าน
โอ้นอนบ้าน
นี่เขาวัดอยู่นอนบ้าน
โอ้กินข้าววัดแต่นอนบ้าน
แม่น
นี่ <coughs> เป็น คนอุปถากหลวงพี่อยู่นี่บ่
บ่
กวาด ใบไม้ใบไหลอยู่นี่นะเนาะ
ได้ไหมสิ
อืมดีแล้วละกวาดใบไม้กวาด ศาลาวัดให้หลวงพี่ <coughs> บ่ถือแล้วหลวงพี่บ่งวดบ่หันเราคือบอกคักบอกแน่แท้ หึ หลวงพ่อใหญ่
บ่ฮู้
อืม
บ่ฮู้โตมัน
อืมพ่อใหญ่หยังนี่พ่อใหญ่สังกะรีวัดจังซี่บ่
บ่
พ่อใหญ่ชื่อหยัง
แซ่
ฮะ
แซ่
แซ่
แม่น
พ่อใหญ่แซ่
แม่น
โอ้
กดไลค์กดแชร์
พ่อใหญ่แซ่ ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อนี่เนาะ นอนเออมาอยู่วัด มากวาดศาลาวัดมากวาดลานวัด วัดเพิ่นแห่งใจใหญ่ก็กว้าง ฮู้บ่ว่าหันว่าหลวงพี่เพิ่นให้ตัวใดฮู้บ่
บ่บ่ฮู้
บ่ฮู้ติ
บ่
อ๋อเขาว่าบ่ฮู้เขาว่า
ได้ยินแต่ข่าวว่าถูก
ยินแต่ข่าวว่าถูก
เนี่ย ได้หมื่นได้หมื่นกว่าว่าซั่น
ถูก ได้หมื่นกว่า
แม่น
คือได้น้อยแท้
ซื้อน้อยเด้อ
แม่นบ่ได้หมื่นกว่าแม่นแม่นเราถูกเงินหมื่นบ่ เราถูกหมื่นนึง
เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าซื้อสองร้อย
ฮะ
ร้อยหนึ่ง
เลขอันนี่น่ะ เลขอันนี่นั่น มันบอกให้แซ่
แม่นเหรอวะ
ซื้อร้อยซื้อสองร้อยได้ร้อยหนึ่ง
แม่น
แสดงว่าได้จ่ายเครื่องตีท่าน จ่ายเครื่องแท้ๆ พ่อใหญ่แซ่พ่อใหญ่มาอยู่นี่ซุมื้อแล้วบ่
มึงมามึงบ่
มื้อมามื้อบ่ มื้อใดว่างก็มาเด้
แม่น
อันนี้เด้เนี่ยอันอิหยังก็ท้าวเวสสุวรรณเด้คนมาขอเลยบ่มีคนมาขอเลยบ่
มาเรื่อยอยู่
มีคนมาขอโชคเลยอยู่เต้คนมาจากทางไหนแน่ล่ะ
โอ้หลายทาง
หลายทางอืม
นั่งรองนั่งรองก็มา
ทางนางรอง
ชัยภูมิ
ชัยภูมิต่างจังหวัด
เนี่ย
โอ้มีคนต่างจังหวัดมาขอกับท้าวเวสสุวรรณวัดสุอิหยังก็นี่
สุพลสุธาราม
ฮะ
สุพลสุธาราม
วัดสุพล
สุธาราม
สัทธารามบ้านโนนสูง
แม่
ตำบลบ้านแพ
แม่
อำเภอคูเมือง
แม่
จังหวัดบุรีรัมย์เขียนเลขให้จากตัวนะพ่อใหญ่แซ่
บ่ฮู้โตไหม
เขียนให้ผมเนี่ย
บ่ฮู้โต
อย่าเฝ้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เขียนให้ก่อนไปเอากระดาษมาดิให้เราเขียนให้ตัวนะ
ไม่ได้ก็ได้
ฮะเอาพ่อใหญ่แซ่เขียนให้ผมเนี่ยนี่เขียนให้เลขให้นะเอา
อันนี้อันนี้ก็ได้
เออเอาเขียนให้เนี่ยพ่อใหญ่แซ่เขียนเลขให้แล้วนะครับอืมเอา
เนี่ยเขียนตัวไหน
เอาตัวออกเลยตัวไหนก็ได้เขียนแล้วเขียนตัวออก
งวดที่มานี่นะ
แมน
อ๋อบัด
เอาเลยพ่อใหญ่แซ่
เอาตัวใดตัวนั้นล่ะพ่อใหญ่แซ
เอาตัวรถ
ตัวที่ออก
บ่
เออเอาตัวเลยนี่เอานี่ใช้เขียนใส่พี่อย่าเขียนใส่มือเจ้าของเพิ่นบ่ฮู้นำ
ตัวไหนดีนะ
เอาเลย
มันออกตัวไหนแล้วฮะ
ฮะบ่ฮู้ละตัวใดตัวนั้นล่ะเพิ่นว่าพ่อใหญ่แซ่เขียนตัวใดออกตัวนั้นมาซั่นได้ว่า
เลขมีแต่เลขสี่ห้าห้าสี่แล้ว
เอา
พ่อใหญ่แซเขียนห้าสี่สี่ห้า
เอาโลด อืมตัวใหญ่ๆอย่าเขียนตัวน้อยห้อยมันตัวน้อยแท้ละพออ้าวฝันติ
บ่เลย
โอ้
สามตัวสอง
เออสามตัวแล้วจังรวย
สี่ห้าสี่ห้าเก้าเนาะ
โอ้สี่ห้าเก้า
เออว่ามันอยู่นี่แล้วนี่
เอาสองตัวสองตัวนำ
สองตัวน่ะ
เออสองตัวสองตัวนำ
ห้าเก้า
ห้าเก้า
มันออกบ่โอ้ยบ่ฮู้ดอก
โอ้ยมันตัวน้อยแท้พะเนี่ยแส
ฮะ
ตัวน้อยแท้
ตัวน้อยพอ
เอาเขียนเขียนไหมเบิ่งน่ะเอาพี่น้องเราเขียนตัวน้อยหน่อย
เขียนตัวไหน
ฮะเจ้าก็เขียนตัวไหนแต่พะเนี่ยแสเจ้าก็เขียนตัวน้อยแท้
ข่อย ข่อยซื้อสี่สี่มันออกแปดสี่ว่ะ
แน่
เด็กเด็กตัวเก่าเลยหน่อยเนาะ
ฮะ
นี่นี่ตัวเก่า
ฮะโอ้ยน้อยได้น้อยดีน้อยคักน้อยเนี่ย
ตัวเก่า อ๋อผมบ่บ่ฮู้ข่อยบ่ฮู้จะมันออก
ฮะ เดี๋ยว
ซื้อนำจะมันออก
อ๋อ
โอ้ยเลข
เอาเทียมันออก
อ๋อเราให้เลขเนาะเราหันเทื่อมันออกแล้วว่าซั่นเด้มันจะแซ่น่ะ
ซาวซาว
อ่าสาวๆแล้วว่า
ซาวเอาดีดีบ่อะไรล่ะนะ
หืม
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้ากับห้าเก้ากับสี่สี่พะนะอืมเดี๋ยวจะเขียนให้ไหมเด้อพี่น้องเด้อจะเขียนตัวใหญ่ๆเลยจะเขียนตัวใหญ่ๆเลยอึ๊บดีนะเราเขียนให้นี่ ที่เขียนตามเราเด้อ เอาเสียวจะเอาลายปีเขียน
อะไรปี้
เอาลายปี
มันไล่ปี้หรือคือตาย
อืม สี่ ห้า เก้า ห้าเก้า ก็ตัวเดียวกันตัวนี้แม่ว่าเขียนได้ไหม
ไปทำแล้วตัดออกมาให้น่ะ
อืม ห้าเก้า สี่สี่ เอาหนึ่ง กุมภา หกเจ็ด พ่อใหญ่แซพ่อแซ
มีแซ่
พ่อแซ
ก็เซ
อ่าพ่อแซ
แปลว่าเก้าอี้
นี่เอาพี่น้อง
พี่น้องเพิ่นมาถมดิน
ปั๊บ นี่ รถกระแลนบึมๆนะครับมาถมดินอยู่หลวงพี่ไอ้วัดหลวงพี่มิเส้น อืม เราเขียนให้ห้าเก้าสี่ กับห้าเก้ากับสี่สี่เราว่าลองเบิ่งเรื่องหามันออกก่อนเดี๋ยว
สาวๆ
เราว่าซาวๆไป นี่ ห้า ห้าเก้าสองตัวสามตัวก็สี่ห้าเก้า สี่ห้าเก้าห้าเก้าสี่สี่ นะว่าคือมันออก
แซเขียนให้สี่ห้าเก้า
อืม
ห้าเก้าแล้วก็สี่สี่ หนึ่งกุมภา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เด้อครับเด้อ
นะพี่น้อง ลองตามเราเบิ่งเด้อพญาเสีย สังกะรีวัดหาเราฝันดีหาเราให้โชคแม่น ตาแซ สังกะรีวัดหลวงพี่มีเซน
พี่ลีเจน
นะครับ
หลวงพี่ตีเจนซี่บลันดี
สี่ห้าเก้าห้าเก้าสี่สี่นะครับ ขอท่านโชคดีนะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับพันนา